จากเรื่องของการค้าขายนะฮะบนทางเท้ามาดูเรื่องของการขายตรงกันบ้างฮะเพราะว่ากลายเป็นประเด็นในในโซเชียลมีเดียนะฮะหลังจากมีเพลงของคุณอุ๋ยบุดด้า เบลสออกมาชื่อเพลงว่าเพื่อนหายเพราะขายตรง
ครับ
มี เอ็มวี
อืม
ถูกเผยแพร่กันใน YouTube แล้วปรากฏว่ามีกลุ่มนักธุรกิจขายตรงที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะเนื้อหาของเพลงเนี่ยมันมาดูถูกอาชีพพวกเขานะ
ครับ อืมเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปชมพร้อมๆกันนะครับกับเพลงนี้ของคุณอุ๋ยบุดด้า เบลสนะครับ
รวยรวยรวย รวยรวยรวย โทรไปไม่มีใครรับ เจอกันมันก็ไม่ทำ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 โทรไปไม่มีใครรับ เจอกันมันก็ไม่ทำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับก็เป็นผลงานนะครับของอุ๋ยบุดด้า เบลสแล้วก็มา featuring หรือว่ามาร่วมแจมกับแรปเปอร์ที่ชื่อว่าโปรโตซัวพงศธรนะครับเรื่องนี้ก็ทำให้คนที่เขาประกอบอาชีพขายตรงเขาไม่พอใจแหละครับเน้นย้ำกับคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าอาชีพขายตรงเนี่ยถ้าเป็นขายตรงเนี่ยถูกกฎหมายนะครับแต่ถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่อันนี้ผิดกฎหมายแล้วในชื่อเพลงก็บอกชัดเจนว่าเพื่อนหายเพราะขายตรงพอวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ไปมากขึ้นเรื่อยๆคุณอุ๋ยบุดด้า เบลสก็เลยออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับบอกว่าเปลี่ยนชื่อเพลงก็ได้เปลี่ยนเป็นเพื่อนหายเพราะขายอ้อมก็จากขายตรงเป็นขายอ้อมนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะทำให้กระแสมันเบาลงหรือไม่
คือคุณอุ๋ยได้ออกมาตอบโต้ก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งแล้วนะฮะกรณีที่มีคนทำธุรกิจขายตรงออกมาต่อว่าต่อขานประมาณว่าคุณอุ๋ยเนี่ยแต่งเพลงในเชิงดูถูกอาชีพของพวกเขาเนี่ยนะฮะคุณอุ๋ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ดูถูกอะไรนะฮะขณะเดียวกันเพลงของเขาเนี่ยก็เป็นการทำให้คนเนี่ยได้รู้มากขึ้นด้วยว่าต่อไปถ้าเกิดว่าคุณจะขายตรงเนี่ยถ้าเกิดคุณทำตามจรรยาบรรณอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าทำถูกต้องนะครับใครก็อยากที่จะเข้ามาซื้อของทำมาทำอยากจะทำธุรกิจด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำแบบไม่ถูกต้องมาแอบหลอกขายมาแอบชักจูงโดยไปพูดหว่านล้อมด้วยประโยคอื่นๆเนี่ยนะฮะทำให้คนหลงเชื่อสุดท้ายก็เป็นการพยายามชักจูงเข้ามาเป็นสมาชิกนะฮะก็ถือว่าคนทั่วไปได้ฟังเพลงคุณอุ๋ยแล้วจะได้รู้มากขึ้นนะฮะคนที่ทำธุรกิจขายตรงแบบไม่ซื่อสัตย์ไม่ตรงตามจรรยาบรรณเนี่ยจะได้ไม่กล้า
ฮะ ครับ ครับ ท้ายที่สุดใน YouTube เห็นว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นเพื่อนหายเพราะขายอ้อมไปแล้วอาจจะขายอ้อมขายตรงยังไงต้องไปดูว่ากระแสดราม่าจะเหลืออีกนานไหมนะครับ